Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกานะ วันนี้จะมาพูดถึง 3 อุปกรณ์ที่ควรซื้อติดรถไว้นะ ไม่ว่าจะเป็นรถคลาสไหนนะ ตั้งแต่105นับตั้งแต่ 150 ซีซีขึ้นดีกว่าว่าควรซื้ออะไรติดรถไว้เป็นอย่างแรกนะ แล้วก็ มันจะมีอะไรกันบ้างนะ อย่างแรกคือ การ์ดหม้อน้ำครับ นี่เลยการ์ดหม้อน้ำ นี่เห็นไหม ซึ่งของผมไม่มีอะถามว่าแล้วทำไมไม่ซื้อมาแนะนำคนอื่นแล้วทำไมไม่ซื้อ ก็ไม่มีตังค์นะครับ ก็ดูยุคด้วยนะครับ ว่ามีตังค์ไหมนะครับ ใครอยากให้ผมซื้อก็โอนเงินมาฮะ แต่ผมไม่มีตังค์นะบอกเลยช่วงนี้ ทุกช่วงนะฮะตั้งแต่7 ปีที่แล้วแล้วนะ ตั้งแต่เข้ายุคของลุงก็เริ่มไม่มีตังค์นะ ตอนนี้ก็เริ่มหางานทำแล้วครับ ก็ไปสมัครหลายร้านแล้วนะ สมัครไปหลายร้านแล้ว ไม่รู้เขาจะรับไหมนะ อย่างแรกก็คือการหม้อน้ำเนาะ มันจะช่วยให้แบบหินเนี่ย ที่เราขี่มาเงี้ย ไม่โดนหม้อน้ำเราแล้วมันแตกนะ เปลี่ยนทีก็ หลายหมื่นนะ บอกเลยว่าหลายหมื่นนะ เกือบหมื่นนะ ผมว่าประมาณนัก ผมไม่เคยดูราคาว่ะ ประมาณนัก 9,000 8,900 9,000 มั้ง ไม่รู้แล้วแต่รถเนาะ แล้วแต่ รุ่นรถด้วยเนาะ เขาสงสัยว่าผมมาจอดทำไม รถเสียหรือเปล่านะ ไม่เสียนะ คุยกับตัวเองอย่างเงี้ย คือมันจะ save เงินให้เรานะ ถ้าเราแบบเห็น ถ้าเราติดไว้เนาะ ราคามันก็ไม่กี่พันหรอก ไอ้ท่อเนี่ยไม่จำเป็น ซื้อติดไว้ทำไมก็ไม่รู้ ซื้อกันหม้อน้ำดีกว่าตรงนี้ รู้อะไรไม่เท่าลุงงี้นะคุณผู้ชม เห็นไหมไอ้ของผมมันเริ่มล้มแล้วมันโดนหิน ถ้ามันแตกมาก็คือเสียหายหลายหมื่นนะ แล้วก็อย่างที่สองเนาะ กันสะบัดนะคุณผู้ชม การสะบัดมันก็จะช่วย อะไรวะ ช่วยให้เวลาเราขี่รถมันไม่สะบัดอย่างนี้เนาะ จากประสบการณ์คนเคยสะบัดเนาะ คือน่ากลัวนะ น่ากลัวนะ มันจะหนืดไง หนืดไม่ให้แบบอย่างเงี้ย มันก็ปรับระดับได้เนาะ เราก็ปรับระดับของการสะบัดให้แบบ ให้มันแบบยังไงอะ เหมาะสมกับรถเราเนาะ เวลาขี่ในเมืองหรือขี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างที่สามก็คือ ไอ้การล้มนะ เอ๊ะ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงรถกูเป็นอะไรวะนะ ก็คือการล้มเนาะ พวกการล้ม มันจะ save เราในตอนที่เราทำล้มแปะนะ แต่ผมไม่มั่นใจนะว่ามันจะ save ได้เยอะไหมเวลาเราขี่ด้วยความเร็วสูงๆแล้วเราล้มสไลด์เนาะ เพราะว่าผมเห็นช่องอะไรนะ พี่บอสฟาโมซี่อะไรเนี่ย แฟโมซี่ป่ะ แกบอกว่าไอ้ที่รถเขากิ้งก็เพราะว่ากันล้มเนาะ มันไปโดนน็อต มันทำให้รถเขาแบบกิ้ง ไปเราขี่รถคุยกันดีกว่า อันนี้จริงรถเขาก็จะไม่ล้มหนักเนาะถ้าแบบ ไม่มีการล้มนะแบบมันก็อาจจะเป็นแค่ข้างเดียวแต่ว่าไอ้ที่รถ แกหมุนแกบอกว่า มันเป็นเพราะการล้มนะ คือมันการล้มมันจะมียางซับก่อนใช่ไหมแล้วก็ก่อนจะถึงพวกน็อตอะไรเงี้ย ความที่แกมันสไลด์การล้มของแกอาจจะแบบ ยางไอ้ที่นั่นซับมันอาจจะแบบบางไปนะ มันทำให้ไปโดนน็อตแล้วแกบอกว่าอะไรนะ รถแก คว่ำไอ้พลิกก็เพราะอันนั้นเนาะ ผมไปดูใน TikTok แกนะ แก ลงไว้แป๊บเดียวนะผมไม่ได้ดูในช่องแก ก็ แล้วแต่คนจะติดละกันนะง่ายๆแต่ผมถามว่าผมแนะนำไหมก็แนะนำนะ มัน save เวลาแบบว่าเราทำล้มแปะนะ แต่ผมก็ไม่เคยใช้หรอก ฟังข้อดีจากเขามาอีกทีหนึ่ง แล้วก็อย่างที่เท่าไหร่วะ1 2 3 4เป็นท่อแล้วกันนะ เวลาขี่ตอนกลางคืนพวกหมามัน จะหลบให้นะ เปรียบเทียบกับท่อเดิมคือ แทบไม่ได้ยินนะหมามันตอนกลางคืนเวลาขี่รถนะ ใช้งานตอนคืนเนี้ยแบบที่ไม่มีไฟคือหมามันก็จะหลบให้อะไรอย่างงี้เนาะแต่ทางที่ดีก็ ควรเป็นทางลาดยางนะ <laughs> หยอกหยอกทางที่ดีก็คือขี่ไม่ประมาทนะใช้ความเร็วที่กฎหมายกำหนดนะ ผมก็ยังใช้อยู่นะความเร็วที่กฎหมายกำหนดคือ ไม่เกิน110ตอนนี้ขี่แค่80-70พอ รถสปอร์ตก็จะยูเทิร์นลำบากหน่อยนะเพราะว่ามันต้องใช้ การเลี้ยวที่กว้างนะ มันเลี้ยวได้แคบนั่นเอง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยสวัสดีวัยรุ่น วัยรุ่นชเวดากองสว่างนาเก ก็คำคมปิดท้ายก็ เราเอาคนอื่นมาวัดไปวัดกับ ใครไม่ได้นะ ยังไงอะ เราเอาคนอื่นมาวัดกับตัวเรานี่ยังไงวะ งง อ๋อ เราเอาคนอื่นมาวัดกับ เราไม่ได้นะเพราะทุกคนไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ ฝากไว้คิดนะเจอกันใหม่คลิปหน้า อะไรวะน่ะ คำคมอะไรวะน่ะ คำคมชเวดากอง